วันนี้จะทำอะไรดี มีปากกามา ทำไมปากกาเหลือง เปลี่ยนสีก่อน ปึ๊บ เนี่ย เปลี่ยนสีเป็นสี แดงไว้แล้วกัน โอเค วันนี้จะทำอะไรดี เปิด YouTube Studio ดีกว่า ว่าไงนะ ใครวะเนี่ย อืม ผมไม่รู้จัก มันคือใคร แถมผมก็ตอบไปหลายรอบแล้ว แล้วจะมาดราม่าเหรอทำไมไม่กดหัวใจให้ ก็ไม่คอมเมนต์ไง ถ้าเกิดคอมเมนต์เดี๋ยวกดให้ เนี่ย ผมก็ถามไปว่า คุณเป็นใคร แล้วก็เงียบเหมือนเดิม แล้วอันที่สอง โอ้ my god <laughs> แล้วอันที่สาม เดี๋ยว ทำไมผมไม่ใช้อันนี้เลย เออ มีปากกาอยู่นี่วะ นี่ อันแรกเขาถาม อ่า อันแรกเขาบอกว่าเฮ้ย ไอ้ข้างบนนะมึงหยุดหน่อย มึงหยุดหน่อยดิ โอเค เขาคอมเมนต์มาว่า ไม่ใช่คอมเมนต์นี่ คอมเมนต์มาว่า ว่าไงนาวี ชื่อผมชื่อว่า นี่แหละชื่อผม ตรงนี้ เนี่ย ชื่อตรงเนี้ย อ่านเอาเองก็แล้วกันมันอ่านว่าอะไร ซึ่งเขาก็พิมพ์มาว่า เดี๋ยว ซึ่งเขาก็พิมพ์มาว่า ว่าไงนาวี คุณสุจินดาวันทาพิมพ์มา นี่กดหัวใจได้แล้วให้แล้วนะ พูดครั้งที่สอง อย่ามาดราม่าว่าไม่กดให้ เพราะคุณไม่คอมเมนต์เอง แล้วผมก็ถามเขาไปว่า ตอนแรกผมก็พูดไปแล้วนั่นแหละ คำแรกคุณจำได้ใช่ไหม คุณเป็นใคร และคำที่สองที่ผมถามเขาไปก็ ไม่ได้ถามหรอก กวนตีน <laughs> เข้าไปก็คือ โอ้ my god ไม่รู้ว่าเขียนอย่างนี้หรือเปล่า แล้วคำที่สาม ยาวเลย คำนี้ ผมจะพูด ตอนแรกอยู่แล้วแต่ ผมมีปากกาแล้วผมทำไมต้องใช้ไอ้เจ้านี่ อย่าด้วย ลืม โอ้ย
โอ้สะพานท่าข่อยแม่งถึงสะพานแล้วเนี่ย ท่วมหมดเลยสะพานท่าข่อยเลย
โอเค นี่ก็คืออ่ะ โอ้ คุณ
ท่าทรายก็ท่วม ลงสะพานมาท่วมหมดเลยเนี่ย
เฮ้ย
นะครับแม่นท่วมหมดเลย
คุณชื่ออะไรบอก คุณชื่ออะไรบอกหน่อยติดตามผมตอนไหน ผมชอบเล่นเกมแนวไหน นี่แหละผมถามไป นี่คือคำถามสุดท้าย ถ้าเกิดเขายังไม่ตอบมาอีกก็ ผมก็จะช่างแม่ง โอเค ลบทิ้งเลยดีไหมไม่ไม่ไม่ ตึ๊ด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  เออผมไม่ได้มาอ่านดีกว่า ผมจะมาทำ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะครับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเค คลิปนี้ผมลืมเปลี่ยนชื่อ คลิปนี้ โอ้ย ไม่ใช่ Minecraft วายอัปเดตผมเขียนผมเขียนผิด ขอจำข้อจำอ่า โอ้ย เออ เออคลิปนี้อาจตั้งสิบสามนาที ซึ่งตอนท้ายนั้นมันคือ เอ็ก โอ
เขากลับมาบอก
ผมเล่นไม่เป็น เอ็ก โอ มันเล่นยังไง
เนี่ยคนเดินกันเต็มเลย
โอเค
เนี่ยแห่ด้วย แห่แล้ว
เออคลิปนี้ผมลืมตั้งชื่อแถมมันเป็น มันเป็นวิดีโอ พรีเมียม มันเป็นวิดีโอพรีเมียมถ้าเกิดใครไม่ได้ดูตอนพรีเมียมโชคดีมากเพราะตอนนั้นมันต้องรอ คลิปไหนนะมันรอเป็น วันเลย Minecraft เอาชีวิตรอด part สองใช่ไหม วิธีการเปลี่ยนชื่อก็ ตรงรูปดินสอ เอาจริงๆเดี๋ยวผมจะสอนจะสอนการตั้งชื่อตอนที่ผมอัปโหลดคลิปใหม่ครับไปพร้อมกันเลย โอเค นี่กดตรงรูปดินสอ ไม่ใช่ดินสอดินสอนะดินสอนะครับดินสอ กด คลิปนี้ ถูก ถูกอัปโหลดในวันที่ยี่สิบกันยาคศสองศูนย์สองสอง นี่เกมนี้มันชื่อว่าเกม Brain Out อี พี หนึ่ง ใช่ไหมวะไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน ขอเขียนเลยนะครับ Brain out โอ้ เสร็จละ ไปอ่านมามาแล้วคำว่า brain out ลืม ไม่มีชื่อ B R สะอึก A I N O O U เออ T brain out ผมจะเขียนแค่นี้นะ part one จะเขียนแค่นี้ อันนี้ผมไม่ได้เขียนแท็กไว้ แต่อยู่ในหมวดหมู่เกม <coughs> ก็แค่นี้เสร็จแล้ว โอเค ใจอยู่คำเดียว เขาเป็นใคร แล้วก็รู้ชื่อผมได้ได้ไง มันต้องเป็นเพื่อนผม ถ้าเกิดมันรู้ชื่อ ชื่อ สุจินดาวันทอ ถ้าเกิดใครเห็นบอกด้วย ไอดีนี้ถ้าเกิดใครเห็นบอกด้วย เนี่ย ถ้าเกิดใครเห็น ฝากบอกบอกด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ พอไว้ พอขอพอไว้แค่นี้เออ ช่วงนี้แปลกๆ ขอพอไว้แค่นี้ bye bye see you again next time ปุ้นปุ้น.